Jamsai มาคีบตุ๊กตา งบ สามพัน ทุกตัวที่เราคีบได้ ชอบตัวไหนพิมพ์ไว้เลยนะ เรามาคีบที่ฟู้ดพาราไดซ์รามคำแหง ตัวแรกคีบเจ้าก้อนกลมๆนี่ก่อนเลย น้องคือเจ้าหมูเด้ง
เด้ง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 มีใครอยากได้หนูไหม พิมพ์ว่าหมูเด้งเลยนะ
ต่อไปคีบเจ้าตัวนี้ Crybaby สีรุ้ง ถ้าอยากได้ก็พิมพ์ว่าสีรุ้งเลย มาต่อที่หมี Care Bear ตัวนี้ดื้อมาก คีบได้ก็ไม่ยอมลงมา ค้างอยู่ข้างบนเฉยเลย แต่น้องน่ารักมาก ถ้าใครอยากได้ตัวนี้พิมพ์ว่า Care Bear เลย นี่มาเจอตู้หูฟัง คีบกลับบ้านมาหนึ่งกล่อง
อย่างเท่อะ
ถ้าอยากได้ก็พิมพ์ว่าหูฟังนะ แล้วนี่ตู้คีบกล่องสุ่มชินจัง ลุ้นมากเลยกล่องเนี้ยกว่าจะได้ กล่องนี้น่าสนุกอะถ้าอยากได้พิมพ์ว่าชินจังเลยนะ แล้วนี่แซนด์วิชยักษ์มันใหญ่มาก พิมพ์ว่าแซนด์วิชนะ มาต่อที่เจ้าเพนกวิน
พิมพ์ว่าแพนกวินเลย
แล้วนี่เป็นเจ้าแมวยาว น่ารักอะพิมพ์ว่าแมวนะ มาต่อด้วยคีบเจ้าเป็ด ถ้าอยากได้พิมพ์ว่าเป็ดเลย แล้วตัวนี้คือชินจังหมีแพนด้า พิมพ์ว่าแพนด้าเลย ต่อด้วย Crybaby ดอกไม้ ถ้าอยากได้พิมพ์ว่าดอกไม้นะ สามพัน คีบได้หมดนี่เลย ที่ฟู้ดพาราไดซ์เปลี่ยนตุ๊กตาเป็นแต้ม เอาไปแลกของพวกนี้ได้ด้วย แล้วคีบไม่ยากอย่างที่คิด
สนุกมากที่เนี่ย คีบง่ายมากเลยทุกคน
ถ้าเป็นทุกคนมาที่นี่จะคีบอะไรกัน คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ